สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาทัศนศิลป์นะครับ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนขามแก่นนคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 25 นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวงจรสีนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงสีธรรมชาตินะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารู้จักวงจรสีหรือ วงสีธรรมชาตินะครับ ให้เราทวนความรู้เก่านะครับ เกี่ยวกับ สีลุ้งกินน้ำนะครับ สีลุ้งกินน้ำนะครับ จะมีอยู่7สีด้วยกันนะครับ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม แล้วก็แดงนะครับ มีอยู่7สีนะครับ แล้ว เมื่อเราทราบถึงสีของรุ้งแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องวงจรสีหรือวงสีธรรมชาตินะครับ คือ ถ้าเราเอาแถบสีทั้ง7ของสีรุ้งนะครับ มาโค้งวงเข้าหากันนะครับ แล้วนำสีที่8เติมเข้าไป ได้แก่สีม่วงแดงนะครับ เราก็จะเกิด วงกลมหรือวงจรสีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มเข้าไปอีก4สีนะครับ ก็คือ สีเขียวเหลือง สีส้มเหลือง นะครับ สีแสดหรือส้มแดงนะครับ สีน้ำเงินเขียวนะครับ ก็จะได้เป็นวงจรสีธรรมชาติที่มี 12 สีนะครับ แล้วก็มีความสมดุลกันนะครับ วงจรสีนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1นะครับ เรื่องที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ แม่สี หรือสีขั้นต้นจะประกอบด้วย3สีนั่นก็คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ เราจะเรียกว่าแม่สีนะครับ ก็คือสีที่ไม่สามารถเอาสีไหนมาผสมได้นั่นเองนะครับ และ2เราจะเรียกว่าสีขั้นที่2สีขั้นที่2เนี่ยเราก็จะ ได้จากคู่สีนะครับ เอามาผสมกัน คู่ของแม่สีนะครับ เช่น สีแดงกับสีเหลืองก็จะได้สีส้มนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียว สีน้ำเงินกับสีแดงก็จะได้สีม่วงนะครับ นี่เราจะเรียกว่าสีขั้นที่2นะครับ และ 3 สีขั้นที่3นะครับ ก็คือสีที่เกิดจากสีที่เป็นแม่สีเอามาผสมกับสีขั้นที่2นะครับ ก็จะได้สีขั้นที่3นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้านักเรียนเห็นชื่อสีที่มาเป็นคู่กัน เช่น ส้มเหลือง ส้มแดง ม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน เขียวน้ำเงิน เขียวเหลือง อะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นสีขั้นที่3นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ นักเรียน จะได้ทดลองทำวงจรสีนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 12 สีนะครับ วิธีทำครูจะพาทำทีละสเต็ปนะครับ หรือทีละขั้นตอนนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียน เขียนวงกลมขึ้นมาในกระดาษนะครับ ขนาดพอสมควรนะครับ เมื่อนักเรียนได้วงกลมแล้วนะครับ ให้นักเรียนแบ่งครึ่งของวงกลมนะครับ แบ่งครึ่งของวงกลมให้เท่ากันนะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนตัว V นะครับ หรือสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เข้าไปที่ด้านบนของครึ่งแรกนะครับ ใน3ส่วนนี้ให้เราแบ่งนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ แต่ถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เขียนอีก3ส่วนครับ หรือใครจะขีดแบ่งจากเส้นเดิมเลยก็ได้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น6ช่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนดินสอครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนดินสอสีเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ และ ทำการขีดแบ่งครึ่งของรูปร่างที่เราได้แบ่งไว้นะครับ จาก 6 ก็จะกลายเป็น 12 นะครับ หลังจากที่เราแบ่งออกเป็น 12 ช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกระบายสีช่องใดช่องหนึ่งนะครับ การระบายสีนะครับ เราจะระบายแม่สีก่อนนะครับ แต่การระบายนั้นเราจะเลือกสีที่อ่อนที่สุดก่อนนะครับ ใน3สีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สีเหลืองจะเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะครับ เพราะเวลาที่เราระบายไปแล้วนั้น เวลาเราล้างพู่กันนะครับ น้ำที่เราใช้ผสมสีนะครับ มันจะ ไม่สกปรกมากนะครับ นะครับ เวลาระบายเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้ว ให้เราระบายที่ขอบของรูปร่างก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นจึงระบายด้านในนะครับ ให้เต็ม นะครับ ไปทางเดียวกัน เพื่อให้สีของรูปร่างนั้น เรียบแล้วก็สวยงามนะครับ 3สีแรกที่เราจะลงนะครับ คือแม่สีซึ่งไปประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เอาสีเหลือง และสีแดงนะครับ ผสมกัน แล้วระบายลงไป ช่องที่อยู่กลางสุดนะครับของ สีเหลืองและสีแดงนะครับ เราจะผสมด้วยสีเหลือง 50% สีแดงอีก 50% นะครับ เราจะได้สีส้มนะครับเราจะได้สีส้ม แล้วก็ทำการระบายที่ขอบก่อนเหมือนเดิมแล้วจึงระบายข้างในของ รูปร่างนะครับ เมื่อเราได้สีส้มแล้ว นะครับ ให้เรานำ สีเหลืองนะครับ ผสมเข้าไปในสีส้มอีกนะครับ เราก็จะได้สีที่เขาเรียกว่าสีส้มเหลืองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาสีแดงนะครับ ผสมเข้าไปในสีส้มนะครับ และ ระบายลงไปในช่องที่ติดกับสีแดงนะครับ เราจะได้สีแสดหรือสีส้มแดงนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้น ให้เราเลือกจับคู่ อย่าลืมนะครับสีที่อ่อนที่สุดคือสีเหลือง นะครับให้เราจับคู่สีที่อ่อนที่สุดก่อนนะครับนั่นก็คือสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ผสมสีเหลือง 50% สีน้ำเงินอีก 50% ก็จะได้สีเขียวนะครับระบายลงไปช่องกลางระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรานำสีเหลืองนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปในสีเขียวนะครับ และระบายช่องที่ติดกับสีเหลืองนะครับเราจะได้สี เหลืองเขียวนะครับหรือเขียวเหลืองนั่นเองนะครับ นะครับ นั่นก็คือสีเขียวที่จะอ่อนลงเกือบจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรานำสีน้ำเงินผสมเข้าไป ในสีเขียวนะครับ เราก็จะได้สีเขียวที่หนักไปทางด้านสีน้ำเงินนะครับเราจะเรียกว่าเขียวน้ำเงินนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะเหลือ3ช่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน นะครับให้เรานำสีแดงและสีน้ำเงิน ผสมเข้าไปในปริมาณที่เท่ากันนะครับนั่นก็คือสัดส่วน 50 ต่อ 50 หรือ 1 ต่อ 1 นั่นเองนะครับแล้วก็ระบายเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงกลางระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับเราจะได้สีม่วงนะครับ เราจะได้สีม่วง นักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับตอนที่สียังไม่แห้ง มันอาจจะออกสีเข้มหน่อยนะครับ หลังจากนั้น ให้เราใส่สีแดงเข้าไปครับในสีม่วงครับ เราก็จะได้สี ม่วงแดงนะครับก็คือสีม่วง ที่ติดทางฝั่งของสีแดงนั่นเองนะครับ และสีสุดท้ายนะครับและสีสุดท้าย ให้เรานำสีม่วง แล้วก็เติมสีน้ำเงินเข้าไปอีกนะครับ เราจะได้สีที่12นั่นก็คือสีม่วง น้ำเงินนะครับ เป็นยังไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับวิธีการทำวงจรสี นะครับหรือวงสีธรรมชาตินั่นเอง ทั้งหมดมี12สีนะครับ ให้นักเรียนทดลองทำนะครับค่อยๆผสมค่อยๆระบายไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนขามแก่นนครนะครับ สวัสดีครับ